ลองนึกภาพการซ้อมรบครั้งใหญ่ของนาโต้นะครับ ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าความมั่นคงของโลกไปเลยก็ได้ แต่เรื่องที่น่าสนใจที่สุดก็คือ การซ้อมรบครั้งนี้เนี่ยไม่มีสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมด้วยเลยครับ
ใช่แล้วครับ การซ้อมรบของนาโตแต่ไม่มีสหรัฐอเมริกา นี่แหละคือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เลย เอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันหมายความว่าอะไรกันแน่ เอาล่ะครับ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน
โอเคครับ ก่อนอื่นเลย เรามาดูกันก่อนว่าการซ้อมรบครั้งนี้มันเป็นยังไงกันแน่ เพราะต้องบอกเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การฝึกทหารธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่
ปฏิบัติการนี้เนี่ยเขามีชื่อรหัสว่า Steadfast Dart คือมันจะเกิดขึ้นจริงในช่วงต้นปี 2026 นู่นละครับ แต่ว่าการวางแผนต่างๆ รวมถึงสัญญาณทางการเมืองเนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้ว ก็เลยทำให้ทุกความเคลื่อนไหวตอนนี้ถูกจับตามองแบบใกล้ชิดสุดๆ เลยครับ
แต่เพื่อที่จะเข้าใจจริง ๆ ว่าทำไมการซ้อมรบครั้งนี้มันถึงได้พิเศษนักหนา เราต้องถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นอีกนิดครับ นั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับยุโรปในตอนนี้
คือต้องบอกว่านี่เป็นเบื้องหลังที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ปฏิบัติการ Steadfast Dart เนี่ยมันไม่ได้อยู่ ๆ ก็เกิดขึ้นมาลอย ๆ แต่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ความไว้วางใจและความร่วมมือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยมันกำลังสั่นคลอนอย่างที่เราเห็นๆกันอยู่
คือผู้เชี่ยวชาญหลายคนเขาก็มองตรงกันเลยนะว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ ๆ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ จากฝั่งยุโรปเลยครับ เป็นสัญญาณที่มาจากความกังวล ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับบทบาทของอเมริกา ในฐานะที่เคยเป็นเหมือนผู้ค้ำประกันความมั่นคงให้กับยุโรปมาตลอด และมันก็นำมาสู่คำถามที่สำคัญสุดๆ เลยครับ ที่ตอนนี้ผู้นำยุโรปกำลังขบคิดกันอย่างหนักเลยก็คือ ถ้าวันหนึ่งไม่มีพี่ใหญ่คอยหนุนหลังแล้ว ยุโรปจะสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้จริง ๆ หรือเปล่า
และจากคำถามนั้นแหละครับ มันก็เลยนำมาสู่แนวคิดและยุทธศาสตร์ใหม่ ที่เราเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างชัดขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือการสร้างศักยภาพในการพึ่งพาตนเองของยุโรปนั่นเอง
คำสำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับที่เราต้องรู้จักกันก็คือคำว่าอำนาจนำตนเองทางยุทธศาสตร์ หรือที่เขาเรียกกันว่า strategic autonomy ถ้าจะให้พูดง่าย ๆ เลยนะ มันก็คือการที่ยุโรปเนี่ยต้องสามารถดูแลความปลอดภัยของตัวเองได้ จัดการกับวิกฤตต่างๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องรอการตัดสินใจจากวอชิงตันอีกต่อไป
เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ มันคือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลยครับ คือเปลี่ยนจากการที่เคยพึ่งพาสหรัฐเป็นหลัก มาการสร้างความพร้อมของตัวเอง เพื่อให้รับมือได้กับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
เอาล่ะครับ พอเราเข้าใจภาพใหญ่และแนวคิดเบื้องหลังกันแล้ว ทีนี้เรากลับมาดูกันที่ตัวปฏิบัติการ Steadfast Dart กันบ้าง ว่ามันสะท้อนแนวคิดที่ว่านี้ออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมได้ยังไง
ต้องบอกว่าการซ้อมรบครั้งนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การซ้อมธรรมดาธรรมดาแล้วครับ แต่มันเหมือนการประกาศให้โลกได้รู้เลยว่าไอเดียเรื่อง strategic autonomy เนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ในหน้ากระดาษอีกต่อไปแล้วนะ แต่มันคือสิ่งที่ยุโรปกำลังลงมือทำจริง ๆ จัง ๆ แล้ว
11
นี่คือจำนวนชาติในยุโรปนะครับที่จับมือผนึกกำลังกันในปฏิบัติการครั้งนี้ ทหารเกือบ 10,000 นาย คือขนาดของกำลังพลที่เข้าร่วมปฏิบัติการนี้ครับ และที่น่าทึ่งมาก ๆ ก็คือ ทั้งหมดเป็นของยุโรปล้วนๆ ไม่มีทหารหรือแม้แต่ยุทโธปกรณ์ของสหรัฐปนอยู่เลยแม้แต่ชิ้นเดียว นี่แหละครับ คือจุดที่มันแตกต่างจากการซ้อมรบครั้งก่อนๆอย่างสิ้นเชิง แล้วก็นะครับ นี่ไม่ใช่การซ้อมแบบแป๊บๆจบนะ แต่เป็นการซ้อมรบที่ใช้เวลานานถึง 3 เดือนเต็มๆเลย ตั้งแต่เดือนมกราคม ลากยาวไปจนถึงมีนาคมปี 2026 ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นเลยครับว่า ปฏิบัติการนี้มันใหญ่และซับซ้อนขนาดไหน ส่วนวัตถุประสงค์หลักก็ชัดเจนมากๆครับ 1. คือทดสอบความพร้อมของหน่วยต่างๆ 2. คือซ้อมการทำงานร่วมกันระหว่างกองทัพของแต่ละชาติ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ข้อ 3 เพื่อพิสูจน์ให้เห็นกันไปเลยว่า ยุโรปสามารถจัดการกับวิกฤตได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ต้องมีการสนับสนุนจากสหรัฐ เอาละครับ ทั้งหมดที่ว่ามานี้มันก็นำเรามาสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว ว่าปรากฏการณ์ที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ มันจะส่งผลต่ออนาคตความมั่นคงของยุโรป และของโลกเราไปในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าเราเนี่ย มันจึงเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การฝึกทหารธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเคลื่อนไหวครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ มันเป็นสัญญาณที่บอกเราว่า ดุลอำนาจของโลกกำลังจะเปลี่ยนไป และยุโรปเองก็กำลังเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับบทบาทใหม่ของพวกเขา และสุดท้ายนี้ก็มีคำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ว่าปฏิบัติการ Steadfast Dart ครั้งนี้ มันจะเป็นแค่การซ้อมรบครั้งหนึ่ง ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป หรือว่ามันคือจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของยุคใหม่ ที่ยุโรปจะก้าวขึ้นมากำหนดชะตาด้านความมั่นคงของตัวเองได้อย่างเต็มตัว เรื่องนี้คงมีแต่อนาคตเท่านั้นแหละครับ ที่จะให้คำตอบกับเราได้